ทุกๆคนรู้ไหมครับผมว่าชุดที่ผมใส่อยู่มันคือชุดอะไร ให้ทาย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก มันคือชุดกระเทยครับท่านผู้ชม ก็วันนี้ผมจะมาใส่ชุดกระเทยลงแรงนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทางบ้านกันด้วยนะครับผม อันนี้ก็อยู่กับรายการกระเทยน้อยร้อยลีลานะครับผม อันนี้ผมก็เล่นกับเพื่อนผมนะ ก็เพื่อนผมก็อยู่แรง สี่ดาวนะ แดงสี่ดาวผมก็อยู่หนึ่งดาว เออ ผมว่าน่าจะมีแต่แบบผู้บ่าวแบบล้อมล้อมกรีดผมอะ ล้อมกรีดผมหมดเลยอะเพราะผมเป็นกระเทยไง เออ ดูดิ เฟี้ยวสุดละผมอะโอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกาะสวรรค์นะ เดี๋ยวผมโดดลงสีแล้วท่านผู้ชมโดดไปเลย อันนี้ก็มากับเพื่อน เพื่อนเราอยู่แรงสี่ดาว ก็จะไม่ทำให้เพื่อนเราผิดหวังนะ ไม่อยากทำให้เพื่อนแรงตก พาบูเลยละกัน ดูสเก็ตบอร์ดก็เป็นสเก็ตบอร์ดค้างคาวนะ นี่คนตึมเลยเยอะด้วย เดี๋ยวผมลงตรงโกดังนะครับผม เพื่อนผมก็ลงตรงโกดัง ลงมาไม่เจอปืน ได้กระเป๋าสอง เกาะสามเฮ้ยได้ลูกซองยาว เปลี่ยนเกาะเฮ้ยด้านหน้ามีตัว โดนผมสองเม็ดแตก เรียบร้อย ตรงโกดังด้านบนมีตัวอีกนะ ผมเห็นอยู่ สองสามตีหรือเปล่านั่น ยิงกันอยู่นั่น เดี๋ยวผม ย่องไปหยิบ เอ เค ก่อนแป๊บนึง อ่า ได้ เอ เค ละ ยิงไปยิงไม่โดน สับปืนแป๊บ อ่า เดี๋ยวผมอ้อมนะ เดี๋ยวบอกให้เพื่อนไปอีกทางหนึ่ง เดี๋ยวผมอ้อมขึ้นมาฝั่งนี้ การเล่นดูโอที่ดีก็ควรเปิดไมค์นะ ถ้ามึงไม่เปิดไมค์มันก็จะไม่รู้เรื่องกันนะครับท่านผู้ชม อ่า ผมได้ยินเสียงเท้านะ แต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนอะ เอาวิ่งไปดูตรงไอ้วอลขาวก่อน มันปั๊มยาอยู่หรือเปล่า ไม่เจอ อ้าวเพื่อนกูดาว ฮะ ผมเห็นละ อยู่หลังไอ้วอล เดี๋ยวผมอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งเห็นสองตัวนะ สองตัวมันกำลังจะบวกกัน เดี๋ยวผมวิ่งไปหลอย นี่อัดตัว อ้าว มีสามตี้ มาดิ ชุดฮีโรอีก ตั้งไอวอลหลบ ปาดซ้าย แตกหนึ่ง กระโดดปาดขวา หมดตี้ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงช่วงคำคม สมุดอะยังมีเส้น แต่ที่ใจเต้นอะเพราะมีเธอ ตอนนี้เราก็ฟาร์มของหาเหรียญไปช่วยเพื่อนกันนะครับผม ทุกๆคนดูชุดผมดิ ตะมุตะมิมากเลยครับผม เพื่อนผมบอกว่าลองไปดูศพว่ามันจะมีเหรียญไหม ไม่มีเหรียญเลย หาฟาร์มเหรียญก่อนนะครับผม ด้านล่างก็มีเหรียญไปเก็บเหรียญก่อน ทุกคนอยากให้ผมทำอะไรก็ช่วยๆกันคอมเมนต์มาหน่อยครับ ผมจะได้ทำอะไรที่คนดูชอบชอบ เข้ามาดูกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ขาดอีกร้อยหนึ่ง เดี๋ยวไปหาเหรียญก่อน จะเจอไหมเนี่ย เมืองก็เมืองใหญ่นะ ไม่ถือว่าใหญ่มากหรอกนะครับผม ตอนนี้ผมคิดว่าผมจะเล่นเป็นซองยาอัพสาม กับปืน เอ เค ก็ได้แหละ ผมเล่นได้หมดทุกอย่าง เจอเหรียญละ นะเดี๋ยวไปชุบเพื่อน ทุกคนก็น่าจะรู้แหละว่าเพื่อนผมชื่ออะไร รู้จักชื่อฉายามันละ ผมตั้งให้เอง อ่า ชุบไปเลย ได้ยา อืม เพื่อนผมก็ลงตรงริมเขื่อนนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างเลย ตึ๊ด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 ตอนนี้ไอวอลก็มีห้าลูก ของครบหมดละ เหลือแต่อัพสาม เฮ้ย ตรงเพื่อนมีตัวครับ เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน มันบอกว่าอยู่ตรงผม ตีนมันก็ขึ้นตรงผมเหมือนกัน เดี๋ยวหามันก่อน มันอยู่ตรงไหน อ่า เจอละ อยู่ด้านหลังเพื่อนผม เดี๋ยวผมซุ่ม ตัวนี้ปาดเรียบร้อย โดนอัดตัวแตกไปดิน้อง ได้เก็บเสียง ของมันก็ฟูนะ ทำไมมันไม่ไปชุบเพื่อนวะ มีทั้งเครื่องดีด แล้วก็มีทั้งเหรียญเก้าร้อย พันเก้าอ่ะ ถ้าเป็นผมผมก็ไปชุบเพื่อนนะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผม ตอนนี้ก็ได้เหรียญหนึ่งพัน เดี๋ยวไปอัปเกรดเลย ผมไม่ค่อยเห็นคนเขาใส่ชุดนี้กันเลยครับท่านผู้ชม มันน่าจะดูตลกหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้ แต่ชุดนี้ผมก็ไม่ค่อยเห็นกลับมาขาย สำหรับผมนะ ทุกคนอาจจะเห็นมาขายก็ได้ แต่ผมก็ไม่เห็นมาขาย ผมซื้อชุดนี้ในร้านค้าความมืดนะ ได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ จำไม่ได้ประมาณสามปีที่แล้วอ่ะ ประมาณปีสองพันสิบเก้าอ่ะ เฮ้ย อันนี้ปีสองพันยี่สิบสาม สี่ปีดิ สี่ปีที่แล้ว ผมได้สี่คิว เพื่อนผมได้หนึ่งคิวนะครับ รอดูว่าเพื่อนผมกับเพื่อนผมใครจะคิวเยอะกว่ากัน เดี๋ยวแลกไอ้ที่อัปเกรดไปเลย มี scope สี่แลกไปละ ซองนี้ ผมก็ว่าดีอยู่นะ มัน อัพโหลดเร็วอะแล้วก็เพิ่ม damage ผมเล่นจนชินอะ skin เนี้ย ดี ดีมากสำหรับผมอะ skin เนี้ย skin นี้เขาก็แจกเหมือนกันแหละ อย่างที่ผมบอกผมไม่ผมไม่ค่อยเติมเลยนะไอ้พวก skin ปืนอะ พวกเนี้ยผมได้ฟรีหมดเลย ฟรีทุกอย่างส่วนหมัดผมก็เติม เกือบเหมาตู้ เออแต่ผมอยากได้หมัดไซตามะมากเลย มันเท่ เสียงต่อยมันเท่ดีเพื่อนผมก็มี เพื่อนผมก็เติมเอา ตอนนั้นผมไม่ค่อยมีเงินอะ อะไรครับเนี่ยสี่ดาวไม่เห็นตึงเลย คนลดอย่างไวอะครับอันนี้ก็ เป็นเพราะผมหรือเปล่า แรงน้อยอาจจะดึงไก่ด้วย skill unlock ทุกคนเห็นตูดไหม ในชุดกระเทยอะ ทุกคนดูดิ โหแม่งเห็นเลยผมก็ไม่พูดคำหยาบแล้วนะครับก็อย่างที่ผมบอกว่าช่องผมเป็นช่องใสสะอาด นั่นแหละ อัพเกาะไป ชิวชิว อ่าอัพเห็ดก่อนกินเห็ดก่อนเห็ดเวลสี่ คลิปหน้ามาทำภารกิจอะไรดีนะ ตอนนี้มีตัวยิงเพื่อนผมนะเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนผมก่อนแป๊บหนึ่ง มาเดี๋ยวผมสับเกียร์สี่เลยตอนเนี้ย อ่าเดี๋ยวโคบให้เพื่อนเจ็บนะนั่นเจ็บนะนั่น พีทเอาเลย อ้าวพีทดาวเรียบร้อยเอ้ยมันมีช่วยตัวเองเดี๋ยวผมซ้ำก่อน ซ้ำแป๊บ ตายไปดีน้อง โอ้โหเพื่อนไหนทำอะไรวะ สาโคบช่วยแล้วนะเมื่อกี้ เว้ยได้เหรียญพันหนึ่ง มี scope สี่เฮ้ยได้สกาด้วย เดี๋ยวผมเล่นสกาเลยครับ ตอนเนี้ย ปืนก๊อตปืนตึงที่สุดละสกาเนี่ยสำหรับผมอะช่วงนี้คนเล่นเยอะกันบ่อยกับซองยาว ถ้าซองควงมันมีอัพสามมันจะเป็นยังไงอะ ผมอยากรู้เหมือนกัน มันจะยิงรัวขนาดไหนอะเออ อาจจะโกงโคตรๆเลยนะนั่นอะ มีตัวอีก เจอละผม mark ไว้อยู่ไปเรียกพลเสบียงผมก่อน มีตัวมีตัวมีตัว ชาร์จเลยครับไม่พูดพร่ำทำเพลง เจ็บนะนั่นโดนประมาณห้าหกสิบอะ แล้วมันยิงระเบิดใส่ตัวผมเพื่อ ปัดขวายิงเพื่อหวังผล เรียบร้อย เพื่อนมีเข็มชุบตัวเองฟาร์มของแป๊บอะไรการครับเนี่ย แดงสีดาวทำไมมันไม่เจอตึงๆอยากเจอตึงๆอะครับมาดึงหน่อย ล้อเล่นครับล้อเล่น อ่าเดี๋ยวผมจะไปแลกตู้เซฟนะ ไปแลกชิปอัปเกรด ชิปแร่เออ ชุดกระเทยลงแรงก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ย มีเครื่องดีดสอง ถ้าเสียงอะไรเข้าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็อัดตอนเช้านะ skill นี้ผมว่าดีนะ skill ตัวละครที่ผมเอามา อ่า ได้อัพสามละ โกงละตอนเนี้ย อัพความโกงไปอีกหนึ่งขั้นนะครับผม แล้ววิ่งขึ้นด้านบนปั๊บเหลือสิบห้าโต มันอยู่ใส มันอยู่ใสเนี่ย อ่า ฟาร์ม ไม่เห็นได้อะไรเลย เดี๋ยววิ่งไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เปิด skill unlock เล่น เดี๋ยวเราขึ้นไปตรงบ้านกลางเลยครับ บ้านกลางตรงสลิงอ่ะ อ่า อยู่กับไอพีทเหลืองเตอร์ เฮ้ย มีตัว มีตัว ขึ้นเลยครับ ขึ้นเลยครับ ไม่รอ ไม่รีรอ ไม่ลีลา อ่า จะไป เฮ้ย มีตัวเดี๋ยวยิงต่อไป โดนประมาณสี่สิบ อ่า หลังมีอีก ลากหัวไม่โดนหัว วิ่งลงด้านล่างเดี๋ยวไปดัก กำระเบิด ระเบิดสูตร เฉยท่านผู้ชมมันลงมา โอ้โห ไม่ทัน โอ้โห ตายงูเลยจังหวะนี้ เรียบร้อย สองตัว ด้านบนอีก โอ้ ไอ้น้อง มาให้พี่เกิดเลยเลอก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ขึ้นสองดาวพอดี อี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 ฝากกดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับฟูไปแล้วครับ บ๊ายบาย